สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะรวม 3 ลาวนะคะ ก็จะมีลาวทีวีลาวสตาร์ลาวสามัคคีนะคะ ของวันที่ 17 เดือนธันวาคม 2565 ค่ะสำหรับผลของเมื่อวานนะคะ เมื่อวานลาวทีวีนะคะ ได้กันที่วิ่งรูด 8 นะคะ ตัวเจาะหลุดนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ แต่ว่าเข้าในตารางนะคะ 3 ตัว 2 ตัวนะคะ 3 ตัว 872 นะคะ เข้าในตารางเนาะ แล้วก็ 7252 นะคะ มาบนมาล่างเลยนะคะ ก็มีผู้ที่โชคดีนะคะ จับในตารางได้ 3 ตัวนะคะ เมื่อวานก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนลาวสตาร์นะคะ ลาวสตาร์ได้วิ่งรูด 8 นะคะ 8 มาในหลักร้อยนะคะ แล้วก็เข้าตารางนะคะ 74 ค่ะ ส่วนลาวสามัคคีนะคะลาวสามัคคีเข้าที่ตารางนะคะ 34 นะคะ ตัวเจาะต้องกลับขอโทษขออภัยนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะมาตามต่อนะคะของวันที่ 17 ค่ะ เมื่อวานลาว VIP คนดูน้อยมากนะคะเพื่อนๆ น่าเสียดายนะคะลาว VIP เมื่อวานเนาะ แอดให้กลับหัว 6 เป็น 9 9 กับหัวเป็น 6 เนาะดูสิ ให้ 97 เน้นให้ 97 มา 67 นะคะเพื่อนจ๋าให้ 60 06 มา 90 นะคะ น่าเสียดายเนาะเมื่อวานนะคะ แต่ก็เข้าวิ่งรูดนะคะเมื่อวานมาตามต่อนะคะลาวทีวีวันนี้นะคะ วันที่ 17 นะคะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้ค่ะ ใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะ ลองหยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางได้เด้อ แนวทางนี้ก็แตกบ่อยเนาะ ตารางนะคะ ตารางนี้แตกบ่อยค่ะ ระวังนะคะ 6 กับหัวเป็น 9 9 กับหัวเป็น 6 นะคะ คู่ที่แอดเน้นให้แบบนี้เนาะ บางทีมันก็กระดกหัวขึ้นก็ได้นะคะ เพื่อนจะกระดกหัวลงก็ได้เนาะ แอดก็จากสูตรการคำนวณมาได้ตัวนี้นะคะเพื่อนจ๋าถ้าแอดจะกลับให้มันก็จะหลายตัวเกินเนาะ ลองหยิบจับในตารางลองดูนะคะเพื่อนจ๋าวัดใจวัดดวงกันเนาะขึ้นอยู่กับโชคกับดวงของแต่ละบุคคลด้วยนะคะบางทีแอดให้59นะคะมา56นะคะ ถ้าคนมีโชคมีดวงนะคะ ก็กลับหัวก็ได้กันไปนะคะเพื่อนจ๋ายังไงก็ขอให้เฮงปังๆกับแนวทางที่แอดให้ไปนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ เมื่อวานแนวทางเลขธูปนะคะ เลขธูปก็แตกนะคะเมื่อวานเนาะแตก52ในลาวพัฒนานะคะเพื่อนก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ น้องนิปุนก็บอก21นะคะ21ก็มาในลาวพัฒนานะคะเมื่อวานเนาะเลขธูปวันนี้ก็สวยนะคะเพื่อนจะรอชมในแนวทางฮานอยนะคะเผื่อแอดวางให้นะคะยังไงก็เฮงๆปังๆเด้อวันนี้ค่ะ มาตั้งแต่รอบแรกเลยเนาะลาวทีวีลาวสตาร์ลาวสามัคคีนะคะ ให้แตกทุกรอบเลยนะคะ เพื่อนจ๋า ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ดูคลิปจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า